แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ใส่เห็ดหอม เอ้ย อั่น เห็ดผึ้งหวานจ้ะบ่แม่นเห็ดหอม เห็ดผึ้งหวาน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวาน ใส่ชะอม ใส่ใบแมงลัก อุ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ มาจากกินข้าวกับยายมื้อนี้ กินง่ายๆจ้ะบ่มีผักเลยมื้อนี้ กินแบบง่ายๆนี่จ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ใส่ผักขาใส่ผักอีตูนะจ๊ะนะหอมห่วยๆแจ่วพริกป่นจ้ะ กินง่ายๆมื้อนี้กินง่ายๆ ผักก็บ่กินจ้ะ มื้อนี้บ่มีผัก มาจ้ะมาลุยนำกัน ข้าวเหนียวคือเก่าแล้วจ้ะ กินหยังก็บ่อุ่นท้องซ้ำข้าวเหนียว หืมหอม ใส่น้ำพออุจุนี่ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย เอ้ยบ่แม่นข้าวคั่วจ้ะ ข้าวอีหยังก็ ข้าวมาแหม ข้าวเบียร์เออ อืมแซ่บ หวาน หวานเห็ดผึ้งหวานจ้ะ อืม ได้บ่ใส่น้ำหลายแทบสิบ่ได้ซดน้ำเลยจ้ะ เบิ่งน้ำขุ่นส่ำใดตักให้เบิ่งนะจ้ะ น้ำแทบสิบ่มีเลยทั้งนี้ <laughs> เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆจ้ะ มันควรห่วยๆอยู่ กินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ หอมผักขากับผักอีตู หอมห่วยๆเลย อืม เหลือตู้เย็นเห็นนั่น ไปเจออัน เห็ดเข็มอยู่ถุงหนึ่ง เอาใส่น้ำกันเลยจ้ะ เห็ดเข็ม ชะอม หวานเห็ดผึ้งหวาน อืมครับ นัว แจ่วพริกป่นส้มๆ แซ่บ แกงหน่อไม้เดี๋ยวกุยเอาน้ำบ่มี ตั้งใจหน่อยเนาะจ้ะ อืม แซ่บเด้อ แจ่วพริกป่นส้มๆเข้ากันดีเข้ากับแกงหน่อไม้ ผึ้งหวาน เมื่อเช้ายายไปเก็บเห็ดพอดี มีหมู่คนไทยไปนำสองคน ไปไผไปมันเหรอวะแต่ว่าก็ไปพ้อกันในป่านะจ๊ะ ยายได้ประมาณสิบกว่าดอกนี่แหละ ให้ก็เลยเอาให้เข้าเจ้าไปเข้าเจ้าบ่ได้เนาะจ้ะ แบ่งกันกิน อ่ะ หมองเก็บมันก็บ่หลาย ผู้ใดเข้าป่าก่อนก็ได้ก่อนสินะเพราะว่าหม่องเก็บบ่หลายเนาะจ้ะ ยายเขาเข้าไปก่อนเขาเจ้า แต่เขาไปคราวเดียวเหรอวะ เขาไปเพิ่งจะได้เก็บดอกแรก โน่น คนไทยสองคนก็มาก็เข้ามา ยายก็เลยเก็บสวยเขาเจ้าเลยเอาให้เขาเจ้าเลยล่ะ เพราะว่าของยายก็มีอยู่นะ ใช่แช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้ฟรีซไว้ กินหน้าหนาวแล้วจ้ะ อืมครับ แกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้ได้กุ้ยเอาจ้ะ น้ำหน่อยแห้ง <laughs> จากที่เอิ้นว่าอ่อมก็ได้ บ่ผิดหวังเลยมื้อนี้แกงหน่อไม้ หอมชะอมกับอัน ใบมังลัก ยายหอมแต่แฟนยายบ่หอมนำเด้อ แฟนยายแล้วว่าเธอเฮ็ดอีหยัง กินผักขา กินผักขาออก นายข่าวเบิ่งข่าวเมื่อใดก็มีแต่เรื่องเศร้าๆ เล็กน้อยก็หายหลายอยู่เมืองไทย อุ้ย <laughs> เขาหลุดมือ อย่าลืมนะจ้าไป <coughs> ขามา ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำนะจ๊ะเนาะ แล้วยายโหลดคลิปใหม่ๆมันสิได้เด้งขึ้นเตือนนะจ๊ะเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนำเด้อจ้ะเด้อ ฝากไว้นำแน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะคลิปมันสิยาวเกินไปจ้ะ กดติดตาม กด แชร์กดไลค์ กดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า